วันนี้ครับเราทำอาหารเหนือกันหน่อย เลือกแบบนี้นะครับเลือกที่มันเขาน้อยหน่อยนะ จะได้ไม่เลี่ยนมาก ให้พริกแกงเนี่ยเข้าส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดที่หมูนะครับ แล้วงวดหน่อยเนี่ยผมใช้ถั่วครับใส่ลงไปถั่วลิสงนะครับ ที่เราอบหรือคั่วหอมแล้วใส่ลงไป ต้องเป็นน้ำที่ขลุกขลิกขลุกขลิกอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นน้ำใสๆนะ เรียบร้อยครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยอดเชฟไทยครับ วันอาทิตย์อีกแล้วนะครับเสาร์ไป1เมนูแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ 10 โมงเช้าทาง YouTube หรือ Facebook นะครับ ต้องบอกว่าเป็น FC กันนานๆทางทีวีเนี่ยมาเจอหน้ากันก็บอกว่าเชฟไปอยู่ไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ทีวีไม่เห็นมี YouTube เลยครับกับ Facebook นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดไลค์กดแชร์หรือกดให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ เพื่อนรุ่นเดียวกันขนาด 60 เหมือนกันอย่างเงี้ยถามบ่อยครับ 60 แบบผมนะครับ โอเค วันนี้ครับเราทำอาหารเหนือกันหน่อยเป็นแกงฮังเลครับ ทีนี้เรามาดูหมูก่อนเพื่อที่จะทำให้เขาหมัก เวลาเลือกหมู3ชั้นก็ได้ให้3ชั้นจริงๆแบบนี้นะครับ มันน้อยนะครับ และเนื้อแทรกอยู่ตลอด เราก็ หั่นใหญ่ๆหน่อย เนี่ย เป็นชั้งแบบนี้นี่ครับ ดูแล้วรวยจริงๆเลย กินหมูชิ้นโตๆเนี่ย โอ้โหอันนี้เนื้อดีเหมือนกันนะ ดีกว่ามันเยอะ นี่เห็นไหม เลือกแบบนี้นะครับ เลือกที่มันเขาน้อยหน่อยนะ จะได้ไม่เลี่ยนมาก บางที ทำฮังเลแล้วมี มันเยอะเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวเลย ล้างมือหน่อย ถุงมือเตรียม ทีนี้ใส่ส่วนผสมที่จะเป็นเครื่องหมักนะครับ มีพริกแกง 2 ช้อนพูนๆนะครับ แล้วก็ผงกะหรี่นะครับ น้ำมันหอยนะครับ 2 ช้อน ซีอิ๊วดำครับ 1 ช้อน ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำหวาน ใช่ ซีอิ๊วดำหวาน มีคนกระซิบข้างๆ บอกลืมบอกหวาน แล้วก็เกลือ เกลือเนี่ยปรุงตามหลังได้นะครับ ถ้าไม่เค็ม เราก็จะ ขยำเพื่อหมักเขาครับ ให้พริกแกงเนี่ย เข้าส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดที่หมูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมีขิงแว่นๆหน่อย ที่ปอกก็ไม่เอา <laughs> นะท่านผู้ชมนะที่ปอกก็ไม่เอา เอาไอ้ที่มันลำบากเนี่ย นะ ปอกใหม่ๆอย่างนี้สดเลย นี่ แล้วก็ เอากลิ่นเขาหน่อย ให้มันได้กินหน่อย เข้าเนื้อหน่อยแล้วครับนี่ ผมใส่น้ำมันอีกนิดนึง โอเค ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆเวลาเราเคี่ยวแล้ว มันหมูก็จะออกมาอีก แต่นี้ผมอยากจะให้เขาเงาแล้วก็ เวลาเริ่มคั่วเนี่ยเขาจะได้หอมพริกแกงนิดนึงครับ โอเคนี่เลยครับ ผงกะหรี่ ตามเลยนะครับตามส่วนผสมแบบนี้เลยบางท่านบอกว่าหมักทิ้งเอาไว้ด้วยก็ดีนะครับแต่สำหรับผมแล้วได้เลยนะครับเราจะผัดนิดนึงครับ ก่อนที่จะใส่น้ำเตรียมน้ำรอไว้เลยครับ ผัดให้หมูรัดตัวนะครับกับพริกแกงครับ เอาละครับหมูเราเนี่ยเฟิร์มคือได้เป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้แล้วได้ความร้อน ปิดกับตัวด้านนอกของตัวหมูแล้วเราใส่น้ำแล้วครับ ใส่น้ำผมใส่น้ำท่วมหมูนะครับ แล้วก็จะเคี่ยว ให้เขา เดือดนี่มันจะต้องคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยคนให้ทั่ว ปล่อยเดือดก็คือการเร่งไฟให้เขาเดือดขึ้น แล้วก็ค่อยปรุงรสครับ เดือดแบบนี้แล้วเนี่ยรอให้หมูเขานุ่มเนี่ยนะครับแล้วงวดหน่อยเนี่ยผมใช้ถั่วครับใส่ลงไป ถั่วลิสงนะครับที่เราอบหรือคั่วหอมแล้วใส่ลงไป นี่ครับถั่วก็จะได้นุ่มไปกับซอสที่เรากำลังตุ๋นไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอให้เขางวดแล้วก็ปรุงรสอีกรอบหนึ่งครับปล่อยไว้งี้ก่อนเลย ท่านผู้ชมครับประมาณสัก45นาทีครึ่งชั่วโมงถึง45นาทีนะครับเราดูว่าเป็น เนี่ย ครีมแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ ตัว สามชั้นเรานุ่มแล้วเนี่ยผมจะลดไฟลงก่อน ผมจะเนี่ยปิดไฟแบบนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วผมก็จะ มีน้ำกระเทียมดองครับเอาน้ำก่อนนี่ใส่ไปเลย3ช้อน แล้วก็ตัวกระเทียมดองครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บหน่อยครับมีน้ำมะขามครับ ผมจะปล่อยให้เขาละลายอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วผมจะซอยขิงก่อน โอเคทำยาวนะ บางๆหน่อยครับ เราก็มีขิงแว่นๆนะที่เราเคี่ยวไปกับหมูนะครับอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นขิงก็จะมีขิงด้วย แล้วเราก็จะซอยเส้นครับ โอเค เสร็จแล้วเอาใส่ตรงนี้หน่อยครับผ่านน้ำหน่อยล้างน้ำนิดนึงครับ แล้วเดี๋ยวกลับไปดูว่า รสชาติที่เราปรุงไว้แล้วเป็นยังไง ล้างน้ำ แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ทีนี้หันกลับมาดู น้ำตาลในแกงฮังเลเราละลายแล้วหรือยังนี่ครับ ความเค็มเราใช้เกลือเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องชิมก่อนนะครับว่า เกลือได้ออกรสออกชาติแล้วหรือยัง เอาละอมเปรี้ยวอมหวานแล้วครับทีนี้ขอเกลือเพิ่มครับ เปิดไฟ ฮังเลครับ เดี๋ยวพอเดือดรอบนี้ผมตักใส่ชามแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟ สวยงาม ต้องเป็นน้ำที่ขลุกขลิกขลุกขลิกอย่างนี้นะครับไม่ใช่เป็นน้ำใสๆนะให้เขาขลุกขลิกแบบนี้ครับเรียบร้อยครับ หม้อดีมากเลยครับปิดไฟยังเดือดเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ขิงครับ ขิงซอยฝอยครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับแกงฮังเล ครับเดี๋ยวมาชิมกันครับมีขิงซอยข้างบนด้วยเห็นขาวๆนี่ก็เป็น กระเทียมดองสักครู่ครับ เสร็จแล้วครับแกงฮังเลเราท่านผู้ชมครับหน้าตานี่แบบ โอ้โหกลิ่นนิ่งฉมังเลยครับกลิ่นนี่หอมเลยนี่มีขิงซอยข้างบนเห็นไหมครับเราก็จะมีหมูสามชั้นแล้วก็ซอสหน่อยดูเงาๆหน่อย มาก่อนนะ แล้วก็นี่แล้วก็ขิงครับอยากได้ครบทุกอย่าง ทั้งคำใหญ่ไปเนาะ เอาอย่างนี้ครับนี่ ฮังเลจะมีความหอมนะ ผมว่า ถ้าพูดถึงพริกแกงเนี่ยกลายเป็นพริกแกงเผ็ดซึ่งเราผัดมากๆแล้วใส่ถั่วเนี่ยมีส่วนผสมของเครื่องเทศเยอะเนี่ยก็กลายเป็นมัสมั่นได้ถ้าเคี่ยวแบบนี้นะในระหว่างเดียวกันก็คือเราใส่ผงกะหรี่ไปด้วย นั่นหมายความว่าเรามีมัสมั่นกับผงกะหรี่มาผสมกันอยู่ตรงกลาง ก็เป็นแกงฮังเล ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันมัสมั่นคือไม่มีผงกะหรี่ผงกะหรี่ไม่มีพริกแกงใช่ไหมครับเวลาแกงกะหรี่เนี่ยเราก็ทำเป็นพริกนิดหน่อย แต่ไม่มีเครื่องเทศเยอะขนาดนั้น แต่ใช้ผงกะหรี่ผงขมิ้นเอาสองอย่างมาผสมกันครับแล้วก็เป็นฮังเล ซึ่งปรุงเหมือนกันเลย แต่ฮังเลเราไม่ใช้น้ำปลาเราใช้เกลือแทน แต่มีน้ำตาลแล้วก็ให้ความหวานด้วยน้ำตาลถูกไหมครับให้ความหวานความเปรี้ยวด้วยกระเทียมดองแล้วก็น้ำมะขาม ซึ่งแกงกะหรี่กับมัสมั่นก็ปรุงด้วยน้ำปลาแล้วเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามน้ำตาลปี๊บเหมือนกัน ก็ใกล้เคียงกันอย่างนั้นเลยครับรสชาติออกมาเอาสองอย่างมารวมกันท่านผู้ชมครับออกมาเป็นนี่เลยฮังเล ก็คือมีทั้งเค็มทั้งหวานและทั้งเปรี้ยว หวานน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าเปรี้ยวจะมาพร้อม ๆ กันกับหวานแต่เค็มก็ไม่ได้โดดนะครับมันกลมกล่อมมากครับแล้วที่สำคัญคือมันหอมขิง แล้วก็ได้เม็ดกระเทียมดองด้วยโอ้อร่อยครับลองไปทำชิมกันดูครับเอาละครับถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบ3ชั้น ก็เปลี่ยนเป็นซี่โครงหมูได้ ขาหมูได้ หรือว่าคอหมูก็ได้นะครับ อาจจะเคี่ยวน้อยหน่อย ตรงไหนที่มันเหนียวเคี่ยวเยอะหน่อยไอ้ที่หนาๆเหนียวๆก็นานหน่อย ก็ออกมาเป็นอย่างนี้ได้เช่นกันเหมือนกันนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับลองไปฝึกทำดูนะครับ กับแกงฮังเลแบบเหนือๆของเรานี่แหละครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันนะครับว่าเราจะต้องมาเจอกันและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ที่จะทำเรื่องดีๆ มาฝากท่านผู้ชมกันกับรายการยอดเชฟไทยครับ พบกันใหม่เสาร์และอาทิตย์หน้าครับ ทาง YouTube และ Facebook 10 โมงเช้านะครับ วันนี้ลานะครับ สวัสดีครับ